ไม่ทรงค่ะก้นลอยแหล่ทะเล Ep สอง มาแล้วค่ะ คลิปในก็ได้เป็นคลิปที่เฮาค่ะได้
เราเดินไกลกันเนาะ
อ่อนกันกว่าแลที่กอล้านในค่ะเนาะ ต่อเลียวเฮาค่ะก็อ่อนกันมาฮอดถึงที่ตาเฮอบาลีในค่ะเนาะ อ่า ถ้าห้องผิดก็ยอมน้อมค่ะ ตอนเลียวก็จะเป็นข้าวยามประมาณเที่ยงนะคะเนาะ เฮาค่ะมาฮอดนี่มันเป็นข้าวแหลดใหม่นะเฮาค่ะ ยิ่งอากาศทะเลมันใหม่อยู่แล้ว อ่า ตอนนี้มันเป็นตอนเที่ยงนะก็มันไหม้แต่ไหม้วาค่ะ อันในก็จะเป็นบรรยากาศตาเฮอตาเตกว่าที่เกาะล้านเนี่ยค่ะเนาะ ตอนเลียวในไม่เต้ไม่ว่าค่ะ ตั้งไปตั้งไคแลนด์เป็นอันเลียวกันยาวค่ะ ไปป้อมตันต้วยสั่งยาวค่ะ ตอนเลียวค่ะก็ได้อ่อนกันกว่าขึ้นเฮอในค่ะเนาะ ตอนตาเด็กกว่าที่เกาะล้านค่ะ ยิ่งกาเลิดกาไม้ซ้ำเหม็นน้ำมันเฮอเต้ค่ะ ก็ว่ายามขี่ในค่ะเนาะ มันเหม็นแต่เหม็นว่าเหม็นเพราะไข่เมายาวค่ะ มันก็เหมือนเจิ้งเปิ้นว่านั้นขนาดเนาะ มังเจอมังลองเฮาต้วยใน อ่า ในโทรศัพท์เฮาจั่งใดแหน่ มันก็เหมือนอันเฮาโตทบค่ะ มันต้องโตทบ อ่า ต้องสัมผัสก่อนมันถึงจะรู้สึกนะคะเนาะ ตอนเลียวก็เฮาค่ะเต อ่า ออกข่าวดังกันกว่าก่อล้านยาวค่ะ เมื่อเฮอติจ้าออกแต่มันก็นาลีโกค่ะแต่ก็เขาแต่ว่าเฮอมันกาไกลอีกนึงยาวใน อ่า เปิ้นขับไว้นั่นแหละรู้สึกว่าดีโกเต้ๆค่ะ ย้อนเพราะว่าเฮายามมาในค่ะเนาะ และก็ใจสั่นไว้เต้ๆค่ะ ตอนเลียวเฮาเขาก็ฮอดถึงเกาะล้านแล้วค่ะ ตื่นเต้นเด้ค่ะ ย้อนเพราะว่ามันห่างหลีน้ำมันใสในค่ะเนาะกันใน อันในก็จะเป็นบรรยากาศเกาะล้านในค่ะเนาะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวกูเจ้าคือค่ะ เฮาคามาถึงเกาะล้านนี่ก็ประมาณปลายโมงค่ะ แดดก็ ไหม้เต้ๆค่ะตอนเร็วนะ มันไหม้ตานไหลในตัวนาค่ะ น้ำเหือป้อเต็มลงกระเซ็งค่ะ อันในค่ะก็สิดสเปรย์กันแดดกว่าอย่างในค่ะเนาะ ย้อนเพราะว่าแดดมันแห้งนะคะ บ่มสิดแต่หน้าไหม้เสียงหมดค่ะ เฮาค่ะก็สั่งเป็น อ่า กับข้าวจานเร็วนะคะเนาะ ปอยก็ส้มตำกับไก่ย่างค่ะ ที่ไหนแต่มันบ่คัดสั่งกินหยังเต้ๆค่ะ เพราะว่ามันกาน่ะค่ะเนาะ กาคันมัน ย้อนเพราะว่ามันเป็นเกาะนั่นแหละ มันกาคันมันเตแห้งอินค่ะ กินข้าวอิ่มต้องเนี่ยก็ลงเล่นน้ำกำเหลวค่ะ น้ำที่เกาะล้านในมันเตใสใสเหมือนอันแต่ก็เข้าหันตอนเร็วนะคะเนาะ ปอยก็น้ำมันจะเย็นเย็นค่ะ มันใจเหมือนน้ำที่หาดพัทยาค่ะเนาะ ทะเลตีในหางลีนะคะกูก็ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนเนี่ยก็เฮามาหันตาหางลีจังไหนในมันก็มีใจใครเล่นมีใจใครถ่ายไว้เป็นที่หมายต้องค่ะอันไหนก็ค่ะก็แต้มชื่อโซเชียลของข้าตอนตาเป็นที่หมายต้องว่ามาฮอดก่อล้านเย้าไหนค่ะแลดไม้แห้งแต่แห้งว่าค่ะเมื่อไกลค่ะใส่ไว้แว่นตาใส่ในมันต้วยสังสมใครหันค่ะเนาะค่ะป้อเลยเปลี่ยนเป็นแว่นตาสีดำค่ะย้อนเพราะว่าแลดมันแห้งเต้แห้งว่านะคะใครลุยนำเต้ๆค่ะก้อยกะว่ามันไหม้แห้งนำพัดลุยเนี่ยค่ะเนาะลีโกนายำนำเสโกอ่ากันแดดออกเนี่ยกำนาเต็มไม้ทั้งหมดเนี่ยแหละพัดลุยนำค่ะใส่หมวกหนึ่งโคเซเลนเนี่ยค่ะคนลอยแหล่ทะเล Ep สองแต่เตสุดเซ็งกันได้ก่อนค่ะไปทบกันใหม่ Ep สามค่ะเนาะยินจมดีเข้ามาด้วยปันค่ะ